สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาวันนี้ตวงมาถอยรถใหม่ ไม่เขาไม่ให้เรียกคำว่าถอยเขาให้เรียกว่าออกรถใหม่ ซึ่งเราจะมีพิธีกรรมโบราณโดยใช้มะนาว ซึ่งมะนาวจะใช้ในการล้างเสนียดจัญไรในสิ่งที่ไม่ดีของรถนะคะ ขัดทั้งสี่ล้อ โอเค สี่ล้อ ขัดสี่ล้อ สี่ล้อ ซึ่งความเชื่อว่าจะล้างเสนียดจัญไรสิ่งที่ไม่ดีด้วยนะคะ โอเค ซึ่งเราจะใช้วิธีการเรียกจิตแม่ย่านาง โดยใช้ดอกไม้ที่เป็นสิริมงคลดังนี้นะคะ หนึ่งดอกไม้นะคะ ดอกกุหลาบ ซึ่งเราเชื่อว่าถ้าใครเห็นรถคันนี้จะมีเสน่ห์ มีน้ำเมตตานะคะ ดอกไม้ ดอกกุหลาบ แล้วก็ดอกพุธ พุทธรักษา จะมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ช่วยปกป้องคุ้มครอง เราใช้สามก้านตัวแทนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็ทับทิมกิ่งทับทิมนี่มีบารมีพระแม่แม่เจ้าแม่พระแม่ทับทิมช่วยปกป้องอาถรรพ์กันเสนียดจันไรนะคะ ใบมะตูม ใบมะตูมเราจะใช้สามก้านเหมือนกัน เป็นตัวแทนแห่งความชัยชนะ เวลาที่เราเปรียบเสมือนไปทำกิจการงานใดก็มีชนะเหนือภัยศัตรูนะคะ ใบมะขาม ผู้คนเกรงขาม ใบมะยม ผู้คนนิยมชมชอบนะคะ แล้วก็ตั้งจิตขอตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีองค์สมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระเจ้าจักรพรรดิ พระธรรม พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย บารมีรวมแห่งคุณทวด บารมีรวมแห่งปู่ บารมีรวมแห่งพ่อปาน บารมีรวมแห่งพ่อฤาษีสุวรรณจงช่วยบอกกล่าว เทวดาแม่ย่านางที่มีบุญสัมพันธ์กับข้าพเจ้า จงมาช่วยประสิทธิ ประสิทธิ ประสิทธิณยานพาหนะคันนี้ ขอให้รถคันนี้ ขอแม่ย่านางจงมาช่วยประสิทธิ ประสิทธิ ประสิทธิ แม่ย่านางมาช่วยประสิทธิ คุ้มครองคุ้มภัยให้ข้าพเจ้านางสาวพัฒข้าพเจ้าขอน้อมบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สำเร็จแล้วตั้งแต่อดีตชาติจนปัจจุบันชาติสำเร็จแด่แม่ย่านาง ด้วยนะเจ้าคะ ขอแม่ย่านางจงช่วยปกป้องคุ้มครองคุ้มภัย ข้าพเจ้ารถคันนี้จะเดินทางไปที่แห่งหนตำบลใด ขอให้มีณเมตตา ณโชค ณลาภ ณร่ำณรวย ขอให้ขจัดปัดเป่าอุปสรรคอันใด ที่ไม่ดีด้วยนะเจ้าคะ ขอบารมีประสิทธิของแม่ย่านางจงช่วยคุ้มครองข้าพเจ้า และรถคันนี้ให้แคล้วคลาดปลอดภัย ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครเมตตา จงมาช่วยเปิดด้วยนะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะ พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด เปิดด้วยนะโมพุทธายะ อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปฐวีคงคา พระภูมิเทวา ขมามิหัง อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ พระภูมิเทวา ขมามิหัง อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปฐวีคงคา พระภูมิเทวา ขมามิหัง สุจิปันโน อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ อิติปิโส วิเศษเส อิเสเส พุทธานาเม อิเมนา พุทธตังโส อิสุตัง พุทธอิตุ อิติราชา ทัตตะรัสสา ติหัง กโต โรหินะ ติสัมมโลกุสัตถุ โสมานกะ วิขาโท ทะสังสามิสาเท พะทะภุปปานิธรรมะ วาโทโน อะมะมะวา อะวิสุภุสานุติ สัมปจิชามิ สาธุแม่ย่านาง
ได้
กี่โมงแล้วคะ ที่ไป แล้วก็เราก็มา
ครับ
อัญเชิญบารมีหลวงปู่ทวดขึ้นรถนะคะ ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีองค์หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ จงมาช่วยปกป้องคุ้มครองยานพาหนะอันนี้ ให้ข้าพเจ้าเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ไปที่แห่งหนตำบลใด ขอให้มีชัยชนะเหนือศัตรูนะคะ อย่าให้ใครทำอันตรายใดๆ ได้นะเจ้าค่ะ สาธุ
ไปจัดใหม่ก็ได้ครับ ตั้ง
ค่ะ สาธุ กราบสักการะวันทาบารมีประสิทธิองค์หลวงปู่ดู่ หลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโต คณมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต คณมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต คณมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโญ นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโญ นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโญ สาธุ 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 อันนี้เป็นดอกไม้ให้แม่ย่านาง สาธุ ข้าพเจ้าขอกราบสักการะวันทาบารมีแม่ย่านางจงช่วยปกป้องคุ้มครองให้ข้าพเจ้าเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะเจ้าค่ะ มหาสังเป่านะคะ อุอากาสะ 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 สักเขนะ สทาโสตถี ภวันตุเม ข้าพเจ้าขอบารมีประสิทธิ องค์พระนารายณ์เทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองมหาสังองค์นี้จงช่วยประสิทธิ ประสิทธิ ประสิทธิเป่าเป็นมหามงคลด้วยนะคะ สาธุ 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 นะโมพุทธายะ ปักขสะ นะโมพุทธายะ ขอบารมีประสิทธิสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงช่วยปกป้องคุ้มครองให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันตรายใดๆ ด้วยนะเจ้าค่ะ สาธุ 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 อนุโมทามิ เลิกแล้วก็เราสตาร์ทรถที่เวลา 9 โมง 24 นาที 9.24 นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ